สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับของ T C Com TCM5 เป็นตัวนี้นะครับ T C Com TCM 5 นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง CB นะครับเครื่องแดงนะครับย่าน CB ก็คือย่าน 245 นั่นเองนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับตัวนี้นะครับ ท่านสามารถเปิดไปใช้ย่าน ดำได้ด้วยนะครับก็คือหมายความว่าท่านซื้อเครื่องเดียวนะครับรองรับ 2 in 1 นะครับก็คือดำแดงในตัวนะครับ วิธีใส่โทนนะครับมันก็ไม่ยากนะครับ การใส่โทนนะครับมันก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับก็คือ 1 นะครับโทน CT หรือโทนอนาล็อกนะครับ2ก็คือโทน ดิจิตอลนะครับหรือโทน DCS นะครับ นะครับมี 2 โทนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะ แนะนำเป็นโทน CT ก่อนนะครับผมสมมุตินะครับ ความถี่ 2 4 5 0 5 0 นะครับเป็นแบบนี้นะครับ การใส่โทนนะครับผมบอกนิดหนึ่งนะครับว่า สำหรับการใช้งานเป็นกลุ่มนะครับสมมติว่าเรามีสัก 5 คนนะครับมี 5 คน เรา ตั้งความถี่ให้ตรงกันใส่โทนให้ตรงกันนะครับคนนอกก็ไม่สามารถ วอลมาหาเราได้นะครับนี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับการใส่โทนนี้นะครับมันสามารถใส่ได้ทั้งแบบช่อง VFO แบบนี้นะครับกับช่อง Memory ที่เราตั้งเอาไว้นะครับใส่ได้ 2 แบบนะครับทีนี้เรามาใส่โทนพร้อมกันได้ความถี่แล้วนะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะโทรมานะครับวอลมา นี่ครับได้เลย test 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 นี่เข้าเลยนะครับทีนี้ถ้าใส่โทนไปแล้วนะครับมันจะวอลไม่ได้นะครับ วิธีใส่โทนให้ทำแบบนี้นะครับ กดฟังก์ชันกดเลข8นะครับเอาทำพร้อมกันนะครับอันนี้จะเป็นโทน CT นะครับจะแนะนำโทน CT ก่อนฟังก์ชัน เลข8ครับปุ๊บ นะครับมัน off อยู่เห็นไหมครับเสร็จแล้วให้ท่านกดฟังก์ชันนะครับปุ๊บเพื่อจะเปิดเห็นไหมครับเพื่อจะเปิด อันนี้นะครับมันเริ่มโทนที่ 62.5 โอ้ดีมากเลยนะครับโทนแรกนะครับ ก็เลื่อนเลือกเอานะครับนี่ครับเลือกมาโทนใดโทนหนึ่งนะครับ มีประมาณอยู่50กว่าโทนนะครับผมสมมุติเอาเป็น77ได้77แล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ้าวไม่ทันนะครับไม่ทันเอาใหม่นะครับ กดฟังก์ชันต้องกดไวนิดหนึ่งนะครับกดเลข8นะครับ77ได้77แล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ อันนี้เป็นโทนส่งนะครับไอ้โทนส่ง กดลูกศรลงนะครับจะเป็นโทนรับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดเมนูครับปุ๊บ ให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ ก็ให้เป็น77ครับแบบเมื่อกี้เนี่ยครับ กดลูกศรขึ้นมันจะไวหน่อย77นะครับ77ใส่ให้ตรงกันนะครับใส่ให้ตรงกันเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยครับให้กดสี่เหลี่ยมออกมาครับ สังเกตดูนะครับมันจะขึ้น CT ด้านบนนะครับก็คือ โทนอนาล็อกนั่นเองนะครับทีนี้ผมจะวอเข้ามานะครับ วอเข้ามา ปึ๊บ เห็นไหมครับมันมีสัญญาณขึ้นแต่ไม่มีเสียงนะครับเนี่ยคือข้อดีของการใส่โทนนะครับ ป้องกันการขึ้นแทรกนะครับท่านสามารถใส่โทนได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาใส่เป็นโทนDCS นะครับหรือโทน ดิจิตอลนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับกดฟังก์ชันกดเลข8เหมือนเดิมครับเนี่ยครับปุ๊บ เห็นไหมครับอันนี้มันเป็น77อยู่ใช่ไหมครับเป็นโทน CT ให้กดฟังก์ชันไป1ทีครับไม่ทันนะครับ ฟังก์ชันเลข8เราจะใส่เป็นโทน DCS นะครับให้กดฟังก์ชัน1ทีครับปุ๊บ เห็นไหมครับ 023N นะครับนี่เห็นไหมครับมันจะเริ่มเท่าไหร่ครับนี่เดี๋ยวนะครับดูก่อนนะครับ17 16 15โอ้ โทน7โทน6นะครับ นะครับโอ้มีหลายโทนนะครับเนี่ยครับเลือกมา1โทนเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เลือกมา1โทนอันนี้เป็นโทนส่งนะครับเลือกมา1โทนผมสมมุติเลือกเป็นโทน5นะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็ถอยลง มันเป็นตัวรับนะครับภาครับก็กดเมนูครับปุ๊บ ก็กดฟังก์ชันนะครับเพื่อจะเลือกให้เป็น ดิจิตอลนะครับก็ถอยลงให้เป็น5นะครับเมื่อกี้เลือกไว้5นะครับที่โทน5เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ เสร็จแล้วกด exit ลงมาเห็นไหมครับสังเกตมันก็จะเป็น DCS นะครับ วิธีใส่โทนมันก็ไม่ยากนะครับปิดโทนก็ทำเหมือนเดิมครับ กดฟังก์ชัน กดเลข8ครับนี่ครับปุ๊บ อันนี้เราจะปิดนะครับเราก็กดฟังก์ชันครับให้เป็น off เห็นไหมครับเสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ ดูมาข้างล่าง ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเมนู เสร็จแล้วก็กดฟังก์ชันให้เป็น off ครับเห็นไหมครับเสร็จแล้วกดเมนูยืนยันครับปุ๊บ กดสี่เหลี่ยมออกมาครับเห็นไหมครับก็จะเป็นช่องปกตินะครับวิธีใส่โทนมันก็ไม่ยากนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ